สวัสดีครับ วิดีโอนี้ก็จะมาสอนการติดตั้ง Adverra Sale แบบ offline นะครับ เราจะติดตั้งแบบ offline นะครับ ก็เฉพาะในกรณีที่ Google ยังไม่อนุมัติแอปนะครับ และเราไม่สามารถติดตั้งแบบออนไลน์ได้นะครับ ถึงจะติดตั้งแบบ offline นี้นะครับ ทีนี้มาดูการวิธีการติดตั้งแบบ offline นะครับ ให้เราเช็คก่อนนะครับ อย่างที่หนึ่งนะครับ ให้เราไปที่ Adverra นะครับ แล้วก็พิมพ์ Adverra Sale Tool นะครับ แบบนี้นะครับ Adverra Sale Tool นะครับ จากนั้นคลิกไปที่ Adverra Sale Automation Tool ที่มันมี Google Chrome เขียนข้างหลังแบบนี้นะครับ คลิกเข้าไปครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้ามันขึ้น Error not สี่ศูนย์สี่ นะครับ หรือว่าเราเลื่อนลงมานะครับ เราเห็นรุ่นนะครับ ถ้ารุ่นตรงนี้มันไม่ตรงกับรุ่นที่แอดมินประกาศนะครับ หรือน้อยกว่าที่แอดมินประกาศนะครับ ให้ติดตั้งแบบ offline ก่อนนะครับ อย่างอันนี้เป็นรุ่น หกจุดหกสอง นะครับ แอดมินเนี่ยได้อัปเดตเป็น หกจุดเจ็ด แล้วนะครับ แต่เนื่องจาก Google ยังไม่อัปเดตนะครับ ตรงนี้ก็ยังไม่ขึ้น ดังนั้นเนี่ยเราอย่าเพิ่งใช้ตัวออนไลน์นะครับ แต่ถ้าตรงเนี้ยเป็น หกจุดเจ็ด ขึ้นไปนะครับ ก็สามารถติดตั้งตัวนี้ด้วยการกดเพิ่มในโครมเหมือนวิดีโอสอนก่อนหน้าได้เลยนะครับ แต่ตอนเนี้ยมันยังเป็น หกจุดหกสอง อยู่เลย ยังไม่อัปเดตนะครับ ก็ใช้แบบ offline ไปก่อน ทีนี้กลับมาที่ Facebook นะครับ ลองคลิกที่ไอคอนโปรแกรมนะครับ สังเกตเหมือนกันนะครับ ถ้าไอคอนโปรแกรมเนี่ยเป็นเวอร์ชัน หกจุดเจ็ด ขึ้นไปนะครับ ก็สามารถใช้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องติดตั้งแบบ offline หรืออะไร เพราะระบบเนี่ยจะอัปเดตอัตโนมัติ แต่เนื่องจาก Google ยังไม่อัปเดตนะครับ ก็เลยยังขึ้นแบบนี้อยู่ ทีนี้นะครับพอขึ้นแบบนี้นะครับ มันยังไม่เป็น หกจุดเจ็ด วิธีการใช้งานของเรานะครับ ถ้าคนติดตั้งครั้งแรกเนี่ยให้ไปพิมพ์ Adverra Sale Tool แล้วเข้ามาหน้านี้นะครับ ดูเวอร์ชันก่อน ถ้ามันไม่ใช่เนี่ยอ่าเดี๋ยวจะมีการติดตั้งแบบ offline ทีนะครับ แต่สำหรับคนที่เป็นลูกค้าอยู่แล้วที่มีโปรแกรมอยู่แล้วนะครับ ให้คลิกขึ้นมานะครับ ถ้าเปิดขึ้นมาจะเป็นเวอร์ชันหกต่ำกว่าเวอร์ชันปัจจุบันนะครับ ปัจจุบันคือ หกจุดเจ็ด นะครับ อันนี้เป็น หกจุดหกสอง อยู่ ก็ให้ปิดนะครับ ปิดโปรแกรมไปก่อนนะครับ จากนั้นให้คลิกขวาที่ไอคอนนะครับ เลือก จัดการส่วนขยายนะครับอย่าเพิ่งนำออกจากโครม เพราะว่าเดี๋ยวในอนาคตระบบมันอัปเดตนะครับ เราได้ใช้กลับมาใช้ตัวนี้ได้นะครับ ไปที่จัดการส่วนขยาย อันนี้จะพูดถึงลูกค้าเก่านะครับ ที่มีโปรแกรมอยู่ก่อนหน้านี้นะครับ ส่วนลูกค้าที่เพิ่งซื้อมายังไม่มีโปรแกรมเดี๋ยวผมจะสอนต่อไปนะครับ หรือกดข้ามวิดีโอนี้ไปได้เลยนะครับ ไปที่จัดการส่วนขยายนะครับ และคลิกตรงนี้นะครับ คลิกที่โหมดนักพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับ หรือว่าถ้าเป็นภาษาอังกฤษจะเป็น Develop Mode นะครับ ที่แรกมันปิดอย่างนี้ก็ให้ติ๊กเปิดแบบนี้ก่อนนะครับ จากนั้นเนี่ยมาดูตรง Adverra Sale Tool ของเรานะครับ Adverra Sale เนี่ยจะเป็นไอคอนสีชมพูนะครับ ไม่ใช่สีฟ้า สีฟ้าสีน้ำเงินแบบนี้ อันนี้คือ Adverra เฉยๆนะครับ โอเค จากนั้นนะครับ ให้เรากดปิดสวิตช์ไว้ก่อน ถ้าระบบมันเป็นออนไลน์แล้วเราค่อยมาเปิดสวิตช์ตรงนี้นะครับ ถ้ามันเป็น หกจุดเจ็ด แล้วค่อยเปิดสวิตช์นี่ก็ได้นะครับ หรือกดเปิดไว้ลองกดอัปเดตกันครับ ถ้าเป็น หกจุดเจ็ด เนี่ยก็สามารถใช้ได้เลย แต่ถ้ายังเป็น หกจุดสอง เนี่ยเดี๋ยวติดตั้งแบบ offline ก่อนนะครับ ให้เราปิดตรงนี้ไว้ก่อน โอเค จากนั้นนะครับ ไปที่ลิงก์นะครับ ลิงก์เนี่ยจะอยู่หน้าเพจนะครับ หรือขอได้ที่แอดมินนะครับ ลิงก์แบบ offline จากนั้นก็ไปเข้า Google นะครับ เอาลิงก์มาวางแบบนี้ แล้วกด Enter เข้าไปนะครับ รอสักครู่นะครับ จะขึ้นแบบนี้นะครับ สังเกตตรงนี้จะเป็น หกจุดเจ็ด นะครับ กดดาวน์โหลดครับ อ่ารอสักครู่นะครับ มันขึ้นแบบนี้ไม่ต้องไปกด Sign up หรือ Login อะไรนะครับ รอสักครู่นะครับ แล้วก็ปิดไปเลย เดี๋ยวมันจะโหลดลงมาตรงนี้เองนะครับ ถ้าไม่ขึ้นหน้าแบบนี้นะครับ ให้เข้า Google Chrome นะครับ แล้วโหลดใน Google Chrome นะครับ ถ้าเป็นเครื่อง Mac ก็เหมือนกันนะครับ โหลดใน Google Chrome จากนั้นพอขึ้นแบบนี้นะครับ ให้คลิกตรงสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับ แล้วกดแสดงในโฟลเดอร์ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็จะเป็น Open Location Folder อะไรก็แล้วแต่นะครับ จากนั้นพอขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้เราคลิกขวานะครับ ตัวโปรแกรมคุณอาจจะไม่ใช่หนังสือสามเล่มแบบนี้นะครับ อาจจะเป็นแบบอื่นก็ได้นะครับ เพราะแล้วแต่คอมไม่เหมือนกันนะครับ จากนั้นคลิกขวานะครับ เลือกคัดก็ได้ครับ จากนั้นไปวางที่ไดรฟ์อื่นนะครับ เช่นไดรฟ์ D หรืออะไรก็ได้นะครับ จากนั้นนะครับ คลิกขวาที่พื้นที่ว่างๆนะครับ เลือก New เลือกโฟลเดอร์นะครับ ตั้งชื่อโฟลเดอร์ใหม่นะครับ ผมตั้งชื่อว่า Adverra Sale หกจุดเจ็ด นะครับ ติดกันนะครับ ชื่อติดกัน จากนั้นคลิกเข้าไปในโฟลเดอร์ครับ คลิกขวานะครับ แล้วก็กด Paste ไฟล์ที่เราเอามานะครับ จากนั้นคลิกขวาตรงนี้นะครับ แล้วเลือก Extract Here นะครับ ถ้าใครมีตัวอื่นเช่น เซเว่น zip ก็กดแยกไฟล์ที่นี่อย่างนี้นะครับ หรือถ้ามีนี้กด Extract Here ไปเลยนะครับ แล้วแต่ว่าลูกค้ามีโปรแกรมแตกไฟล์ของอะไรนะครับ ถ้าเป็น Mac ก็จะเป็น zip หรืออะไรก็ได้นะครับ ไปโหลดพวก เซเว่น zip ของ Mac มาก่อนนะครับ ก็ได้ จากนั้นกด Extract Here นะครับ ระบบก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ จำไว้ว่าเราอยู่ในไหนนะครับ ผมอยู่ในไดรฟ์ D แล้วก็โฟลเดอร์ Adverra หกจุดเจ็ด นะครับ แบบนี้ จากนั้นนะครับ ปิดหน้าต่างออกไปนะครับ จากนั้นให้เรามาที่ตรงนี้นะครับ จุดสามจุดนะครับ ถ้าบางคนเนี่ยไม่มีจุดสามจุดนะครับ เข้าใน Google Chrome นะครับ ไม่ใช่เบราว์เซอร์อื่นนะครับ คลิกตรงนี้ครับ จุดสามจุด จากนั้นนะครับ เลื่อนลงมาครับ มาที่เครื่องมือเพิ่มเติม ถ้าใครเป็นภาษาอังกฤษนะให้สังเกตดูนะครับ มันจะอยู่ประมาณตรงนี้ครับ จากนั้นมาที่ส่วนขยายนะครับ คลิกเข้ามานะครับ จะเป็นหน้าแบบนี้ ให้ดูก่อนว่าตรงโหมด D โหมดนักพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับ หรือ Develop Mode เนี่ยเปิดหรือเปล่า ถ้าเปิดไว้นะครับ มันก็จะมีสามอันนี้ขึ้นนะครับ ถ้ามันปิดไว้แบบนี้นะครับ ให้เราเปิดก่อน อ่า มันก็จะมีขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้เราเลือกที่โหลดส่วนขยายที่แตกไฟล์แล้วนะครับ คลิกเข้าไปนะครับ จากนั้นนะครับ ไปที่ไดรฟ์ของที่เราเอาวางไว้นะครับ ผมเอาวางไว้ในดีนะครับ แล้วก็โฟลเดอร์ Adverra หกจุดเจ็ด นะครับ จากนั้นนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ กด select folder ได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปกดเข้าโฟลเดอร์ไหนนะครับ กด select folder ได้เลย มันจะขึ้นแบบนี้ครับ ถ้ามันมีขึ้นว่าข้อผิดพลาดหรือ error แบบนี้นะครับ ไม่ต้องสนใจนะครับ เนื่องจากมันเป็น offline นะครับ มันเลยขึ้นแบบนี้อยู่แล้วปกตินะครับ จากนั้นนะครับ สังเกตไอคอนมันจะขึ้นนะครับ ตัวนี้ ตัวเก่าเราคือตรงนี้นะครับ ที่เราปิดไว้ อันนี้คือตัวใหม่ offline นะครับ ถ้าระบบมันอัปเดตเป็น หกจุดเจ็ด ขึ้นไปนะครับ เราค่อยกดตรงนี้นะครับ ของไอตัวที่เป็น offline ที่ขึ้นข้อผิดพลาดนะครับ กดนำออกนะครับ แล้วก็เปิดสวิตช์ของตัวใหม่ซะ ตัวอันนี้ซะนะครับ ตัวนี้เป็น offline ตัวนี้เป็นออนไลน์ออนไลน์นะครับ โอเคนะครับ จากนั้นเนี่ย เมื่อเสร็จแล้วก็จะมีไอคอนขึ้นมาเนี่ย เราก็สามารถใช้ได้ปกติเหมือนตัว Adverra Sale ทั่วไปเลยนะครับ แต่ทีนี้ Adverra Sale หกจุดเจ็ด เนี่ยจะมีการปรับเปลี่ยนฟังก์ชันหลาย ๆ อย่างนะครับ หนึ่งในนั้นคือฟังก์ชัน เอ พี ไอ นะครับ จะปรับปรุงใหม่ทั้งหมดนะครับ อันนี้จะสามารถดึงได้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ทำไมผมไม่บอกเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย นั่นก็เพราะว่าบางเม้นต์มันอาจจะมีแบบเหมือนลักษณะสแปมหรืออะไรเงี้ยมันอาจจะไม่ขึ้นได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่จะขึ้นหมดนะครับ แล้วก็จะดึงได้เร็วกว่าในโทรศัพท์และในคอมพิวเตอร์นะครับ และจะดึงได้หมดนะครับ อ่าทีนี้มาทดลองการใช้งานนะครับ ไปที่อ่าไลฟ์สดของใครก็ได้นะครับ สักคนหนึ่ง
งานเซลล์ ทั้งหมดเลย
ระบบจะ เอ พี ไอ เนี่ย คือโปรแกรม Adverra Sale นะครับ จะรองรับทั้ง โปรไฟล์และแฟนเพจนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นระบบ เอ พี ไอ เนี่ย จะรองรับเฉพาะ ตัว เพจกับโพสต์กับ ไลค์ในกลุ่มนะครับ ถ้าไลค์ในโปรไฟล์เนี่ย จะไม่รองรับ เอ พี ไอ จะใช้ระบบ ของตัวเฟซปกตินะได้ปกตินะครับ วิธีการทำนะครับ เราเปิดหน้าไหนใน Facebook มาก็ได้นะครับ จากนั้นก็เหมือนเดิมครับ คลิกที่ไอคอน จากนั้นมันจะมีอย่างนี้นะครับ ให้กดสวิตช์นะครับ ถ้าเป็นเวอร์ชัน หกจุดเจ็ด ก็แสดงว่าสามารถใช้งานได้นะครับ แล้วก็ใส่ username password ของโปรแกรมนะครับ กดปลดล็อกนะครับ จากนั้นจะขึ้นแบบนี้นะครับ ถ้าใช้ครั้งแรกเนี่ยยังไม่มีระบบแจ้งยอดเนี่ยตรงนี้จะเป็นศูนย์ ศูนย์หมดนะครับ เราจะใช้อีกทีก็เฉพาะตอน แจ้งยอดนะครับ หรือดูเวอร์ชัน นอกนั้นเราก็ไม่ใช้นะครับ เราก็กดปิดไปได้เลย จากนั้นแล้วก็ไปเข้าไลฟ์สดนะครับ ลิงก์ไลฟ์สด ถ้าเข้ามาหน้าแบบนี้หรือเป็นวิดีโอใหญ่ให้เรา refresh สักทีนึงครับ ให้ตรงสวิตช์นี่มันขึ้นนะครับ ถ้าเรายังไม่ได้เชื่อมต่อหรือใส่ username password ในนี้นะครับ อันนี้มันจะไม่มีขึ้นนะครับ จากนั้นพอเข้ามาเนี่ยให้กด refresh อีกทีหนึ่งมันจะมีปุ่มขึ้นมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็อย่าเพิ่งไปกดนะครับ พอกดไปเนี่ยมันก็ได้ขึ้นแบบนี้ กดปุ่มสวิตช์อีกครั้งนะครับ เนื่องจาก ระบบเนี่ยมันค้นหาคอมเมนต์ไม่เจอนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราต้องเปิดให้มันเห็นคอมเมนต์ก่อน คลิก double click เข้าไปนะครับ
ร้อยบาทค่ะ
มันจะเป็นใหญ่
เอาอะไรนะ ลูกไม้เหรอ ได้ กางเกงสีเข้มๆเป็นคนขยายได้งาน
มันจะเป็นขยายใหญ่ๆแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับ เรากดสวิตช์นะครับ ตรงนี้นะครับ พอขึ้นคอมเมนต์แบบนี้นะครับ ให้เรากดสวิตช์นะครับ อ่า มันก็จะใช้ได้เห็นไหมครับ ระบบเนี่ยจะลบวิดีโอออกไปนะครับ ดังนั้นนะพื้นหลังมันต้องเป็นสีดำแบบนี้นะครับ เพื่อเวลา วิดีโอมันกระตุกหรืออะไรกระตุกคอมเมนต์มันจะไม่กระตุกตามนะครับ ดังนั้นเนี่ยคอมเมนต์มันก็จะขึ้นแบบนี้ปกตินะครับ แบบนี้เลย แต่ทีเนี้ย มันมีปัญหาแบบนี้ครับ คอมเมนต์บนคอมเนี่ยครับ Facebook เนี่ยจะดึงมาไม่หมด ส่วนมากแล้วเนี่ยถ้าลูกค้าพิมพ์เป็นรหัสเนี่ยภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็น้อยกว่าสี่ตัวเนี่ยเฟซจะไม่ค่อยเอามาแสดง เหมือนมันคิดว่าเป็นสแปมนะครับ เพราะพิมพ์มันอยากให้พิมพ์ข้อความเยอะๆ ส่วนถ้าเป็น ตัวภาษาไทยนะครับ ให้พิมพ์สามตัวขึ้นไปนะครับ มันก็จะดึงได้ปกติครับในระบบ ของเฟซนะครับ แต่มันก็จะดึงได้ไม่หมดอยู่ดีนะครับ ดังนั้นการใช้ เอ พี ไอ เนี่ย มันตรงนี้นะครับ อันนี้คือการใช้ เอ พี ไอ มันจะสามารถดึงคอมเมนต์ได้หมดทุกคอมเมนต์นะครับ อันนี้ก็คือระบบปกตินะครับ เวลาจะใช้ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ในโปรไฟล์ก็จะใช้ระบบได้ปกตินะครับ ส่วนถ้าเป็น เอ พี ไอ เนี่ยให้เรากดตรงปุ่มสวิตช์ตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นโปรไฟล์จะไม่มีปุ่มนี้ขึ้นนะครับ ถ้าโพสต์ในกลุ่ม โปรไฟล์โพสต์ในกลุ่มหรือในเพจจะมีขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะขึ้นมานะครับ คอมเมนต์ก็จะขึ้นมานะครับ แล้วก็จะมีปุ่ม buy ขึ้นมาอย่างนี้นะครับ แต่จะไม่มีรูปนะครับ เพื่อให้ระบบมันสามารถดึงได้ดี แล้ว Auto Bot เนี่ยจะขึ้นมาทันทีนะครับ ทำงานทันที แต่ถ้าใครอยากจะกดเองนะครับ ก็กดปิด อันนี้ได้ครับ สวิตช์นี่แล้วกด เอาข้ามการแจ้งเตือนตรงนี้ออกติ๊กออกเลยครับ เพราะเวลาเรากด buy เนี่ย มันจะได้ขึ้นเด้งมาให้เราเลือกได้ครับ แต่ถ้าเรากดสวิตช์เนี่ยระบบมันจะติ๊กตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วมันก็จะเลือก ดังนั้นลูกค้าที่พิมพ์มานะครับ มันก็จะ ขึ้นในนี้ขึ้นมานะครับ ซึ่งระบบเนี่ยมันจะดึง ได้ แทบทุกคอมเมนต์นะครับ แม้เขาจะใส่เลขหนึ่งหรืออะไรมาก็ตามนะครับ ลองเอาไปเทียบกันนะครับ ถ้าเราเข้าในคอมปกติกับดึงจากอันนี้นะครับ อันนี้จะดึงได้เร็วกว่าและไวกว่านะครับ ระบบเนี่ยจะรองรับ ห้าสิบ คอมเมนต์ต่อวินาทีนะครับ ต่อวินาทีนะครับ ไม่ใช่หนึ่งนาทีนะครับ หมายถึงว่าในหนึ่งวิเนี่ยถ้ามี ห้าสิบ คอมเมนต์พร้อมๆกันนะครับ ระบบก็จะสามารถดึงได้นะครับ และในเวอร์ชันนี้ครับ ในรายการสั่งซื้อสินค้านะครับ ระบบเนี่ยจะไม่ทำตัวนี้เป็น auto แล้วนะครับ ซึ่งมันทำให้ระบบช้าลงนะครับ ระบบเนี่ยจะมีให้ refresh เองนะครับ ถ้าเราอยากไปดูสินค้าที่อยู่ใน ระบบที่มัน ซี เอฟ ไปได้นะเราก็สามารถมากดได้เรื่อยนะครับ แต่ตรงตรงนี้นะครับ จำนวนสินค้าล่าสุดนะครับ ระบบเนี่ยจะขึ้นให้จากหกเนี่ยเป็นสิบนะครับ จากเวอร์ชันก่อนเนี่ยจะมีแค่ประมาณหกรายการนะครับ อันนี้จะขึ้นเป็นสิบรายการล่าสุดนะครับ แล้วก็จะมีจำนวนบอกอัตโนมัติ อันนี้จะบอกแบบเรียลไทม์นะครับ ส่วนตรงเนี้ยให้ลูกค้า refresh เอานะครับ เพราะจะช่วยให้ระบบมันมันเร็วขึ้นได้ในการดึงนะครับ ลองใช้กันดูนะครับ ถ้าเราปิด เอ พี ไอ อยากจะใช้ระบบของเฟซปกติแล้วก็กดได้ครับ แต่อยากให้ดึงคอมเมนต์ได้หมดทุกคอมเมนต์เนี่ย ผมแนะนำเปิด เอ พี ไอ ไว้ดีกว่านะครับ มันจะง่ายกว่า และถ้าใครจะเลือกเองก็ปิด บอทตรงนี้แล้วก็ติ๊กออกนะครับ ส่วนถ้าจะส่งข้อความเนี่ย ยกตัวอย่างนะครับ สมมุติเราเปิดมาครั้งแรกนะครับ แบบนี้
เรื่อยๆคอแห้งมาเด้อเดี๋ยว ขอกินน้ำสักอึกหน่อยนะ งานลูกไม้รอติดตาม
ถ้าเราเปิดมาอย่างนี้ครับ ให้เราติ๊กตรงส่งข้อความก่อนนะครับ แล้วก็สังเกตครับในช่องเนี่ยมันมีข้อความอยู่ไหมบางทีเนี่ย อ่า Google Chrome มันไม่โหลดมาให้นะครับ มันก็จะมีอันนี้ก็จะเป็นช่องว่างนะครับ เรากดบันทึกไประบบมันก็จะไม่ส่งอยู่ดีนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราดูก่อน ว่าข้อความที่เราใส่ไปเนี่ยมันครบถ้วนหรือเปล่านะครับ template นะครับ template ก็จะเอามาจากตรงนี้ นะครับ ส่วนถ้าใครแจ้งยอดเนี่ย ก็จะ ใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะคือจะแจ้งยอดให้เลยนะครับ จากนั้นเรากดบันทึกไปนะครับ แบบนี้ แล้วเราค่อยเปิด เอ พี ไอ นะครับ หรือเราเปิด เอ พี ไอ แล้วเราค่อยมาติ๊กตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วแล้วแต่จะทำนะครับ แต่ให้ง่ายนะ ติ๊กตรงส่งข้อความก่อนปุ๊บ แล้วกด เอ พี ไอ เลย ระบบก็จะเปิดบอทให้ด้วย สำหรับใครที่ชอบใช้บอทในการดึงนะครับ ขี้เกียจดึงเองกดเอง ก็เปิดบอทอย่างนี้ได้เลย ระบบก็จะทำงานได้ปกติโดยดึงได้หมดทุกอันนะครับ วิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ลองใช้กันดูนะครับ ขอบคุณครับ